เปรี้ยว เปรี้ยว
อะไรพ่อ
ไฟไหม้ไฟไหม้ ไฟไหม้ช่วย ไฟไหม้
ไฟไหม้บ้านอีเปรี้ยว ใครเรียกรถดับเพลิงหรือยังไป
เธอมีโทรศัพท์ไหม ไปโทรแล้ว เฮ้ยใครมีถังน้ำตักน้ำมาเร็ว
เฮ้ยพี่ถังน้ำแป๊บนึงนะ
ไฟมันไหม้เยอะแล้ว เรียกรถดับเพลิงเถอะ เร็ว เดี๋ยวมันจะลามบ้านเราแล้ว เฮ้ย เร็ว
เปรี้ยวอ่ะ เปรี้ยวอ่ะลูกอ่ะลูก ลูกเปรี้ยว เปรี้ยวลูก เปรี้ยว แม่ แม่
โหลูก มา มา
อะไรลูกเปรี้ยวมาเลย
มาลูก
ไปเลยลูก นี่ แกมานั่งหน้ากันอยู่ตรงนี้ทำไมโทรไปแจ้งดับเพลิงเขาหรือยัง
ใครโทร
ฉันโทรเรียบร้อยแล้วจ้ะฉันโทรแล้วจ้ะ
อุ้ยงั้นเดี๋ยวเขาคงจะมาแล้วล่ะ
ไฟจะมาบ้านฉันไม่ไฟไหม้หมดแล้วหรือไงเรา
แล้วทำไมแกไม่โทรไปแจ้งตั้งแต่แรกฮะ หรือว่ากลัวว่าจะมีคนจับได้ว่าที่แท้เนี่ยมันมีคนแอบสูบบุหรี่สูบแล้วก็ทิ้งเกลื่อนกลาดไปหมดเลยจนไฟมันไหม้
ผมไม่ได้สูบนะคุณนาย
ใครจะสูบไม่สูบฉันไม่รู้หรอกรู้แต่ว่าถ้าไฟนี่นะลามไปถึงบ้านฉันเมื่อไหร่นะมีเรื่องแน่โอ้ยอีบ้า โอ้ยฟัง เยี่ยม เป็นไงลูก
โอ้ยลูก